สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ HolyKriz นะครับวันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆนะครับนั่นก็คือแกงคั่วหอยแมงภู่เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสด้วยนะครับโอเคถ้ากดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วก็ลงมือทำ แกงคั่วหอยแมงภู่ของเรากันดีกว่านะครับ เรามาดูส่วนผสมกันนะครับก็จะมีใบชะพลูนะครับก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหั่นกันนะครับแล้วก็ชะอมนะครับชะอมคริสก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเรียบร้อยนะครับเอาแต่อ่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วยหอยแมลงภู่นะครับหอยแมลงภู่นี้คริสนึ่งแล้วก็แกะใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็มีพริกแกงนะครับพริกแกงเป็นพริกแกงคั่วนะครับพริก ตอนเราไปซื้อเนี่ยให้เช็คกับแม่ค้าให้ดีนะครับว่าเป็นพริกแกงคั่วหรือเป็นพริกแกงแดงมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในส่วนของส่วนผสมระหว่างพริกแกงคั่วกับพริกแกงแดงเนาะแล้วก็เช็คกับแม่ค้าด้วยว่ามีกะปิหรือยังถ้ายังไม่ใส่กะปิก็เราก็เอามาใส่กะปิเอานะครับแล้วก็พวกเครื่องปรุงก็จะมี น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับอันนี้คริสก็จะเอามาใช้สำหรับตกแต่งนิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยกะทินะครับส่วนผสมก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเตรียมใบชะพลูกันนะครับตัดส่วนขั้วของเขาออกนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะแข็งๆเนาะตัดออกไปเยอะๆก็ได้ครับ เสร็จแล้วคริสจะผ่าครึ่งใบนะครับไม่ต้องพิถีพิถันว่าจะต้องให้มันครึ่งพอดีทีเดียวเพราะว่าคริสจะแค่ต้องการให้ชิ้นเขาไม่ใหญ่มากเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางใบเนี่ยมันใหญ่แล้วเราไม่ผ่าครึ่งเนี่ยมันจะเป็นเส้นยาวนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้น บางคนอาจจะหั่นฝอยนะครับบางคนอาจจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หรือบางคนอาจจะฉีกอันนี้แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่สูตรของแต่ละบ้านเลยเนาะ โอเคคริสก็ได้ ใบชะพลูออกมาแล้วตามนี้นะครับ เดี๋ยวพักไว้มาที่พริกชี้ฟ้าแดงกันครับ เริ่มด้วยเดี๋ยวคริสจะ เคี่ยว หัวกะทินิดนึงนะครับให้เขาแตกมันนะครับ โอเคครับพอตอนนี้กะทิของคริสแตกมันประมาณหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวคริสจะใส่พริกลงไปผัดเลยครับ พริกแล้วก็กะปิที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าพริกแกงที่คริสซื้อมาเขายังไม่ใส่กะปิ เดี๋ยวผัดพริกให้หอมสวยเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับตอนผัดพริกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้กะทิกล่องเนี่ย อาจจะเอาตัวน้ำพริกนะครับไปผัดกับ น้ำมันก่อนเนาะให้ ตัวพริกเขาหอมมีสีสวยดีเรียบร้อยแล้วค่อยใส่ กะทิลงไปผัดแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าพริกของเราแกะพริกแกงเราสีสวยเนาะได้อย่างนี้แล้วนะครับสากระจายคริสละเดี๋ยวคริสจะใส่หางกะทิลงไปนะครับ พอเราใส่หางกะทิลงไปแล้วเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคริสจะรอให้เขาเดือดสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันครับ ตอนนี้ แกงของน้ำแกงเราก็เดือดนะครับ คริสก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้น้ำปลานะครับ ใช้ช้อนตวงแบบบ้านๆเนี่ยครับ ทุกบ้านมีหมด คือใส่ไปประมาณ 2 ช้อนนะครับ ถึงตอนนี้ใครอยากใส่ผงชูรส อยากใส่ผงปรุงรสอะไรก็ใส่ไปตอนนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะ พอทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองชิมรสดูสักนิดหนึ่ง พอชิมรสได้เป็นที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หอยลงไป หอยตัวใหญ่มากๆ หัวร้อน เนาะเดี๋ยวคริสจะให้เขาเดือด ให้หอยของเราเนี่ยเดือดอยู่กับน้ำแกงนิดนึงนะครับ โอเคพอ เราปล่อยให้ หอยของเราอยู่ในน้ำแกงเดือดเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้กะประมาณว่าน้ำแกงมันซึมซับเข้าไปในตัวหอยของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคริสจะใส่พริก ชี้ฟ้าซอยลงไปนะครับ เหลือไว้นิดนึงนะ เอาไว้แต่งหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ใบชะพลูนะ ใครอยากหั่นเล็กหั่นใหญ่ ใครจะฉีกเอาก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วตามด้วยชะอมนะครับ โอเค ก็ปิดไฟเลยครับ ผักเราจะได้ไม่เละมากนะครับ แกงของเราจะขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ ไม่ได้แบบน้ำเจิ่งเริ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยสีสันสวยงามมากๆเลย เห็นแล้วน้ำลายไหล ถ้าเราได้หมูทอดหรือได้ปลาเค็มมาสักหน่อยนะ ฟินมากๆเลยนะครับ แล้วก็บนโต๊ะก็มีน้ำปลาพริกสักนิดนึงนะ ทุกอย่างนี้ perfect มากอ๋อแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันครับ ไปเสิร์ฟกันดีกว่านะครับ หอยแมลงภู่ของเราตัวใหญ่มากๆเลยนี่สดมากด้วยเมื่อกี้แอบชิมหวานมากๆเลยครับ ได้อภินันทนาการมาจากเพื่อนสาวนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใบชะพลู แล้วก็ชะอมของคริสนะครับทำง่ายมากๆเลยเนาะก็มี trick นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะใช้เป็นกะทิกล่องก็แนะนำว่าให้เอาน้ำพริกนะครับไปผัดกับน้ำมันสักนิดนึงให้เขาสีสวยๆแล้วค่อยเติมกะทิลงไปนะครับเราก็จะได้น้ำแกงที่สีสวยเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe คริสด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะเวลาคริสมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับแล้วถ้าใครมีอะไรอยากให้คริสทำอะไรหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเควันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปครับ Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย